สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม มาดูความคืบหน้าการขุดสระของทีมงานโทรหนึ่งครับ หรือว่าอาจารย์ชู เมื่อวานนี้กลับบ้านมาครับ สงสัยว่ามีแรงแล้ว <laughs> โอ้ ใกล้เสร็จแล้วครับสระฝรั่ง วันนี้ก็เสร็จแล้ว ผมก็เพิ่งมาครับ เนื่องจากกุญแจรถกระบะหายพี่น้องเอ้ย หาบ่เห็นเลย ต้องไปหาช่างมาทำแล้วเนี่ย ยับจะนับ โอ้โห สระลูกนี้ครับ สวยแน่นอนครับ บอกเลยการันตีด้วยเอ็กดัมซิ่งนะพี่น้อง ไป นั่นนั่นเห็นไหม อารมณ์ดีชอบแกล้งคนนะจารย์ชู จารย์ชู เปื้อนเนอะ เปื้อน นู่ แหม เมื่อวานนี้ไปปล่อยน้ำมานี่อารมณ์ดีเลยนะเจ้า <laughs> นั่นนะ เห็นไหม เห็นไหม นี่เราหลบอยู่นี่แล้ว ไม่ได้กินค่อยดอก เจ้า นี่ฮอตหมา <sighs> พี่น้องเอ้ย ข้อยจะทำจั่งใดวะ กุญแจรถ หากุญแจรถไม่เจอ 2 วันแล้ว รอชมครับ สระลูกนี้เสร็จจะไปลงไหนต่อ นู่น บอกโคนเนอะ ดู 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 นี่อยู่ดีไม่ว่าดีเลยจารย์ชูดู นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม นั่น โอ้ ดูเขาทำ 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 เอาให้สบายใจเลยนะ เอ้า ดู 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 นู่น อะไร เขาเป็นอะไร เป็นอะไรของเขา ฮะ ฮะ ไหน ดู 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 มาแล้ว เฮ้ย จารชู โน่ย เฮ้ย เฮ้ย อู้หู อู้ เกือบไปแล้ว อันตรายเว้ย จารชู ชู เฮ้ย มันจะล้มใส่ เออ อู้ ใจหายวาบเลยตกตรงนี้น่ะ อ่ะ ดูความแกล้งเขา โอ้โห เราต้องหลบก่อน ไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะโดน ดูเขาทำ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหาช่างก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาหาอาจารย์ชูใหม่ ไปแล้ว เดี๋ยวมาเด้อ ไปหาช่างก่อน ทำกุญแจรถ
โทรไปเลย
โทรไปไงจอ ไม่มีเบอร์
ตอบ
นอกสถานที่ผมว่าแพงแน่นอนเลย
3,000
เออ
ก็มันหายเนาะ
หายเลย แต่ประตูรถมันเปิดได้อยู่
เอาแบบอะ ทำแบบแล้วก็ยัดไป
เออ แต่ประตูรถฝั่งขวามันเปิดได้อยู่ โคตรยับเลย แม่งถ้างั้นใส่สัญญาณการขโมยเลยเนาะ ถ้า 3,000 เนาะ สัญญาณการขโมยก็ไม่กี่บาทเองเนาะ เดี๋ยวไปดูช่างก่อนครับ เดี๋ยวมาเด้อ เดี๋ยวไปหาดูช่างไปทำรถก่อนครับ โอ้ เซ็งเลยพี่น้องเอ้ย โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ